สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของสถิตินะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของความหมายของสถิติ สถิติเนี่ยก็หมายถึงศาสตร์ที่ว่าด้วยระเบียบวิธีการทางสถิติ ซึ่งประกอบไปด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การวิเคราะห์ และการแปลความหมายข้อมูล ซึ่งที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นี้ก็คือเขียนว่ากระบวนการทางสถิติ หรือจำง่ายๆว่าคือเริ่มจากการเก็บ จัด วิเคราะห์ แปลความหมาย และนำเสนอข้อมูลนะคะ ซึ่งห้าตัวนี้สำคัญมากก็คือให้เราจำไว้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของข้อมูล ข้อมูลเนี่ยก็คือข้อเท็จจริงที่เราเก็บรวบรวมมาแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเนี่ยก็คือข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไร ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขที่ใช้แสดงปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนได้ สามารถคำนวณหรือว่าเปรียบเทียบได้ เช่น เช่นอะไร ความสูง อายุ รายได้ และข้อมูลเชิงคุณภาพล่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพหรือ qualitative data ก็คือข้อมูลที่อธิบายลักษณะ หรือสมบัติในเชิงคุณภาพ เช่น เพศ หมายเลขโทรศัพท์ เลขที่บ้านที่อยู่อาศัย คือถึงแม้ว่าหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นตัวเลขใช่ไหม แต่เราไม่สามารถเอาหมายเลขโทรศัพท์มาคำนวณได้ ดังนั้นหมายเลขโทรศัพท์ก็จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ อ่ะ จงบอกลักษณะข้อมูลจากข้อความต่อไปนี้ที่กำหนดให้จำนวนนักท่องเที่ยวเป็นอะไร จำนวนนักท่องเที่ยวเป็นข้อมูลเชิง ข้อมูลเชิงปริมาณ เพราะว่าเราสามารถคำนวณได้ถูกไหม หมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลคำนวณได้ไหม คำนวณไม่ได้ก็เป็นเชิงคุณภาพ ทะเบียนรถยนต์คำนวณได้ไหม ไม่ได้ก็เป็นเชิงคุณภาพเหมือนเดิม อัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคาร อัตราดอกเบี้ยคำนวณได้ไหม คำนวณได้เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกปะ มันก็จะเป็นเชิงปริมาณ จำง่ายๆว่าถ้าเชิงปริมาณคือตัวเลขที่คำนวณได้ เลขบัตรประชาชน เป็นตัวเลขจริงแต่คำนวณได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องเป็นเชิงคุณภาพ อืม ต่อไปก็จะเป็นคำถามทางสถิติ คำถามทางสถิติเนี่ยก็คือเป็นคำถามที่มีคำตอบหรือคาดว่าจะมีคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบ ถ้าสมมุติครูถามว่า ครูประจำชั้นป .หก โรงเรียนชุมชนวัดไผ่ทองชื่ออะไร อันนี้เป็นคำถามทางสถิติไหม อันเนี้ยไม่เป็น เพราะว่ามันเจาะจงได้คนเดียวว่ามีแค่คำตอบเดียวเท่านั้น ลักษณะการคำถามของทางสถิติเนี่ยก็จะมีระบุสิ่งที่ต้องการศึกษา มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลาย ย้ำนะว่าที่หลากหลาย นี่ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษา ข้อมูลที่หลากหลาย สามารถคาดเดาคำตอบที่จะเกิดเนี่ยมีความแตกต่างกัน ไปดูใบงาน ใบงาน อันนี้ก็ถามว่า จงพิจารณาว่าข้อใดเนี่ยเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่เพราะเหตุใด อย่างข้อแรกถามว่า นักเรียนของโรงเรียนชื่นปัญญาชอบไปเที่ยวทะเลหรือภูเขามากกว่ากัน อันดับแรกสิ่งที่สนใจคืออะไร ชอบไปทะเลหรือภูเขามากกว่ากัน คำตอบของเราคืออะไร มีทั้งชอบ และไม่ชอบถูกไหม ดังนั้นอันนี้เป็นไหม ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นคำถามทางสถิติ เนื่องจากอะไร เนื่องจากมีครบสามองค์ประกอบ กลุ่มที่สนใจคืออะไร กลุ่มก็คือนักเรียน นี่ อ่ะ ข้อต่อไป นนท์ชอบรับประทานข้าวผัดปูหรือไม่ จริงๆคำตอบอันนี้มันก็คือชอบกับไม่ชอบถูกไหม แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวข้อนี้ก่อนนะ ข้อนี้มันจะต้อง มันจะไม่ได้ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบ มันก็จะมีทะเลกับภูเขา มันจะมีมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันถูกปะ แต่อันนี้ก็คือกลุ่มมีแค่คนเดียว หนึ่งคน ไม่ถือว่าเป็นกลุ่ม ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นไง ไม่เป็นคำถามทางสถิติ อืม ข้อสาม รายการโทรทัศน์ประเภทใดที่ประชาชนวัยทำงานของประเทศไทยชื่นชอบ อันนี้กลุ่ม สิ่งที่สนใจก็คือ รายการโทรทัศน์ที่ประชาชนวัยทำงานชื่นชอบ อันนี้คือสิ่งที่สนใจ กลุ่มที่ศึกษาคืออะไร ประชาชนวัยทำงานมีเยอะไหม มีเยอะ คำตอบ สุดท้ายคือคำตอบ คำตอบเป็นไง รายการโทรทัศน์ประเภทใดมันหลากหลายไหม หลากหลาย ดังนั้นข้อนี้ก็เป็น เป็นคำถามทางสถิติ ข้อต่อไป ประสบการณ์ชั่วโมงบินของนักบินของสายการบินกรีนแอร์เป็นเท่าใด สิ่งแรกเลย ระบุสิ่งที่สนใจ สิ่งที่สนใจก็คือ ประสบการณ์ชั่วโมงบินของนี้เป็นเท่าใด กลุ่มที่ต้องการศึกษาคืออะไร นักบินของสายการบินกรีนแอร์ คำตอบหลากหลายไหม ประสบการณ์ชั่วโมงบิน คือแต่ละคนก็บินไม่เท่ากันถูกปะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นอะไร เป็นคำถามทางสถิติ อืม ต่อไปเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการที่หลากหลายได้ ตั้งแต่การสังเกต การทดลอง การศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่มันมีอยู่แล้ว หรือว่าการที่เราออกไปสำรวจ เออ อันนี้ก็สามารถใช้วิธีได้หลากหลาย เมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วถูกไหม แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ มาแปลความหมายขั้นสุดท้ายของเราก็คือการนำเสนอข้อมูล ในที่นี้เราก็จะพูดถึงการนำเสนอข้อมูลในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งเชิงประกอบ กราฟเส้น แล้วก็แผนภูมิวงกลม ไปเริ่มที่แผนภูมิของรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพก็คือการใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แบบเดียวกัน แทนจำนวนหรือปริมาณของข้อมูล และจะต้องกำหนดว่าในแผนภูมิเนี่ยรูปภาพนั้นน่ะแทนจำนวนปริมาณข้อมูลเท่าใด จุดเด่นของแผนภูมิรูปภาพก็คือสามารถดึงดูดความสนใจของผู้อ่านได้ดี แต่กรณีที่มีข้อมูลมีค่ามากๆเนี่ยการนำเสนอแบบนี้ก็จะไม่โอเคหรือว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าภาพมันก็จะต้องเยอะขึ้น อ่ะไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างประชากรของราชอาณาจักรไทย ครูให้หนึ่งคนเนี่ยรูปหนึ่งคนแทนสามล้านคน อย่างดูปีสองห้าสี่สองมีกี่คนมีกี่ตัว เอ่อ มีรูปคนในสองคนถูกไหม กับอีกครึ่งหนึ่งสองคนเนี่ยก็คือหกล้าน อีกครึ่งหนึ่งก็คือล้านหนึ่งล้านห้าแสนถูกปะ มันก็กลายเป็นเท่าไหร่ เจ็ดล้านห้าแสน อืม ประชากรในพศสองห้าหนึ่งสามมีประมาณเท่าใด หนูก็ดูสองห้าหนึ่งสาม สองห้าหนึ่งสามมันก็คืออันนี้ นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณสาม สามสิบสาม บวกอีกครึ่งหนึ่ง สามสิบสี่จุดห้า ล้านคน เวลาตอบอะหนูต้องเอาไปดูด้วยนะว่าหนึ่งคนอะมันแทนจำนวนกี่คน อ่ะ ข้อต่อไปประชากรสาม พศสองห้าศูนย์สาม และพศสองห้าสามสามต่างกันประมาณเท่าใด ดูอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้าน บวกอีกครึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้าจุดห้าล้าน สองห้าสามสามเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด กับอีกหน่อยหนึ่งคิดว่าเป็นล้านหนึ่ง สิบแปด สาม สิบแปด คูณสาม สามแปด ยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม เป็นห้าสิบสี่ เป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสี่จุดห้าล้านมากกว่า เพราะว่ามันมีแค่แขนเดียว ห้าสิบสี่จุดห้าล้าน ลบกันจะเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านคน เพราะว่ามันถามว่าต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คือเอาอันนี้กับอันนี้ลบกัน ประชากร สองสี่เก้าศูนย์ และ สองห้าสามสาม รวมกันมีประมาณเท่าใด ไปดู สองสี่เก้าศูนย์ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สามสิบห้า บวกอีก ตีว่า สองแสน สิบห้า บวก สองแสน เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด ล้าน บวกกับ ห้าสิบสี่ สิบเจ็ด บวก ห้าสิบสี่จุดห้า หก เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน ก็คือหนูก็ดูแค่รูปภาพแล้วก็มาตอบได้เลยปกติ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งก็คือการนำเสนอข้อมูลที่แสดงด้วยแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยความสูงหรือความยาวของแท่งเนี่ยก็จะแทนจำนวนหรือปริมาณ ในการนำเสนอข้อมูลเนี่ย จุดเด่นของอันนี้ก็คือเพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่มีตัวแปรต้น เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ และมีตัวแปรตามที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อ่ะ ไปดูรูปตัวอย่าง อย่างแผนภูมิอันนี้ก็คือจะแสดง ห้า อันดับแรกของจังหวัดที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสูงสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จำไว้ว่าแนวนอนเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือเป็นชื่อจังหวัดหรืออะไรงี้ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งปุ๊บก็จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณที่ระบุจำนวนคน อ่ะ ต่อไปแผนภูมิแท่งเชิงประกอบ ก็จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นตัวเดียวกับตัวแปรตามหลายตัวที่อยู่ในแท่งเดียวกัน ไปดูรูปในเรื่องของอันนี้ก็คือสมมติว่าอย่างในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแผนภูมิแท่งเชิงประกอบแสดงเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่ผลิตได้จากแหล่งต่างๆในปีพศสองห้าห้าสี่และสองห้าห้าเก้า ก็คือสิ่งที่แตกต่างคือปีพศถูกไหม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์พลังงานเนี่ยคือมันเป็นวัตถุดิบชนิดเดียวกัน ซึ่งก็มีอะไรนิวเคลียร์ถ่านหินก๊าซธรรมชาติและอื่นๆใช่ไหม เวลาหนูเปรียบเทียบก็สามารถเขียนใน กราฟแท่งเดียวกันเพื่อที่จะได้ดูว่า เออ อันนี้มีปริมาณเท่านี้นะ อันนี้ปริมาณเท่านี้นะ ซึ่งมันก็แสดงให้ชัดเจนว่าแต่ละตัวมันต่างกันเท่าไหร่ ต่อไปกราฟเส้น กราฟเส้นเนี่ยจะเหมาะกับการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ โดยจากตัวอย่างอันนี้ ผลสำรวจคะแนนนิยมของนักการเมืองคนหนึ่งตั้งแต่เดือนเมษา สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่เจ็ด ก็ข้างล่างจะเป็นเดือนเหมือนเดิม ก็คือในส่วนของข้างล่างเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แนวตั้งเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ เมื่อหนูหาข้อมูลใดอันหนึ่งได้แล้วหนูก็จุดไว้ เมื่อจุดครบทุกข้อมูลปุ๊บก็ลากเส้นต่อ มันก็จะกลายมาเป็นกราฟเส้น โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะถามว่าเดือนและพศใดที่นักการเมืองคนนี้ได้รับคะแนนนิยมสูงสุด ทำยังไงก็คือไปดูที่จุดสูงสุด อย่างอันนี้จุดสูงสุดมันก็คือเดือนอะไร จุดสูงสุดมันก็คือเดือนพฤษภาสองห้าสี่สี่ ข้อต่อไปถามว่าตั้งแต่เดือนมิถุนาสองห้าสี่ห้า มิถุนาสองห้าสี่ห้า ถึงธันวาสองห้าสี่หก นักการเมืองคนนี้ได้รับคะแนนนิยมสูงขึ้นหรือลดลง จากกราฟจากอันนี้ถึงอันนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นอันนี้ มันเป็นยังไง สูงขึ้นถูกปะ ดังนั้นก็ตอบสูงขึ้น ข้อสุดท้ายถามว่านักการเมืองคนนี้ได้รับคะแนนน้อยต่ำสุดในเดือนและพศใด ต่ำสุดหนูก็ดูว่า เอ่อ ช่วงจุดไหนที่มันต่ำสุด อย่างอันนี้ก็คือช่วงมิถุนาสองห้าสี่ห้า อืม ต่อไปในเรื่องของแผนภูมิวงกลม แผนภูมิวงกลมเนี่ยก็คือตามชื่อเลยก็คือใช้พื้นที่วงกลมเนี่ยแทนปริมาณข้อมูลทั้งหมด และแบ่งพื้นที่ในวงกลมจากจุดศูนย์กลางของวงกลมออกเป็นวงกลมย่อยๆตามปริมาณข้อมูล ซึ่งเรานิยมใช้แผนภูมิวงกลมกับข้อมูลที่มีปริมาณมาก แล้วก็แสดงข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยในรูปของร้อยละ อ่ะ ไปดูตัวอย่าง สมมุติตัวอย่างอันนี้คือแผนภูมิแสดงจำนวนเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์เป็นรายภาค พศสองห้าสี่เจ็ด ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอันนี้จะแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆ โดยแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีเขียนว่าตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ห้า ภาคกลางเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำถามเนี่ยก็จะถามทั่วไปเช่นว่าภาคใดมีจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์มากสุด หนูก็ดูว่าพื้นที่ไหนมากสุด อย่างดูจากรูปเนี่ยก็รู้เลยว่าตะวันออกเฉียงเหนือถูกไหม จำนวนเกษตรผู้เลี้ยงภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ร้อยเท่าไหร่ก็คือภาคเหนือเนี่ยยี่สิบ ภาคใต้สิบเอ็ด ก็เอายี่สิบลบสิบเอ็ด ก็เหลือร้อยละเก้า ก็ดูเป็นการดูแผนภูมิแล้วก็ตอบปกติ ทีนี้ในเรื่องของแผนภูมิวงกลมเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง เอ่อ มุมองศาของวงกลมเนี่ย หนึ่งวงอ่ะจะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อเราต้องการจะวาดแผนภูมิหนึ่งรูปใช่ไหม เราก็จะต้องหาขนาดของรูปนั้น โดยขนาดของมุมรายการย่อยเนี่ยจะเท่ากับจำนวนข้อมูลของรายการย่อย หารด้วยผลรวมทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็นมุมออกมาว่าเราจะต้องวาดมุมเท่าไหร่ในวงกลม อีกส่วนหนึ่งก็คือการคำนวณหาค่าร้อยละ สมมุติว่ามีข้อมาข้อมูลอยู่ ห้า จากข้อมูลเต็มทั้งหมด สิบ ส่วน หนูก็ต้องเอา ห้า ส่วน สิบ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย อืม เมื่อสร้างวงกลมเสร็จแล้วก็จะต้องระบุชื่อแล้วก็คำอธิบายต่างๆไว้ในวงกลม อ่ะ มาต่อที่ตารางแสดงจำนวนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชมรมนะคะ ศิลปะเนี่ยมี เจ็ดสิบสอง คน ครูบอกว่าร้อยละก็คือเอาจำนวนที่มีหารด้วยทั้งหมดคือ สองร้อยสิบสี่ แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย หารด้วย สองหนึ่งสี่ เท่ากับ สามสิบสามจุดหกห้า ต่อไป ห้าสิบ หาร ห้าสิบ ส่วนด้วย สองหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสามหก ข้อต่อไป ยี่สิบสี่ ส่วน สองหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย หาร สองหนึ่งสี่ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ข้อสุดท้าย หกสิบแปด หาร สองหนึ่งสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ หกสิบแปด หาร สองหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด อืม ซึ่ง อ่า ถ้าอันนี้รวมกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้รวมกันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันจะเกิดข้อผิดพลาดจากการที่เราหาและมีทศนิยมเยอะ แล้วเราตัดทศนิยม มันก็เลยอาจจะไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อ่ะ ต่อไปในเรื่องของมุมก็เหมือนเดิมคือเอา เจ็ดสิบสอง ส่วน สองหนึ่งสี่ คูณกับ สามร้อยหกสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง อันนี้คือมุมที่เป็นองศานะ ต่อไปก็ ห้าสิบส่วนสองหนึ่งสี่คูณด้วยสามร้อยหกสิบได้เท่ากับ แปดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง อันต่อไปก็ยี่สิบสี่ส่วนสองหนึ่งสี่คูณสามร้อยหกสิบเท่ากับ ยี่สิบสี่หารสองหนึ่งสี่คูณ คูณสามร้อยหกสิบเท่ากับ สี่สิบจุดสามเจ็ด อันสุดท้ายหกสิบแปดส่วนสองหนึ่งสี่คูณสามร้อยหกสิบจะได้เท่ากับหกสิบแปดหารสองหนึ่งสี่คูณสามร้อยหกสิบ ร้อยสิบสี่จุดสามเก้าอ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ครบมาแล้วใช่ไหม เราก็ชื่อแผนภูมิก่อนเลย ชื่อแผนภูมิอะไร จำนวนนักเรียน ระดับชั้น มสอง ในการเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุม อ่ะ มาครูจะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า mat แมทแพด ดอท ซีโอ ดอท ยู เค อันดับแรกเลยในการสร้างแผนภูมิวงกลมใช่ไหม กางวงเวียนขึ้นมา กาง อ่ะ ของครูเอาขนาดนี้แล้วกัน ไม่ แป๊บหนึ่งนะ อืม แล้วก็จับที่ปลายวงเวียน แล้วก็วาด อ่ะ นี่ได้แล้ว แล้วก็ลากมาหนึ่งเส้น อืม เมื่อลากมาหนึ่งเส้นจะได้รูปนี้ถูกไหม หนูก็กลับไปดูที่ ที่ช่องตารางที่เราหาศิลปะมันเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเอ็ด ให้เอาไม้ครึ่งวงกลมมา จับจุดศูนย์กลางให้อยู่ตรงที่จุดศูนย์กลางของวงกลม จากนั้นเลื่อนศูนย์ไปยังเส้นที่เราวาด เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบเอ็ด หนูก็ดู ถ้าศูนย์เริ่มจากฝั่งขวานับไปหนูก็ต้องดูช่องข้างใน ร้อยยี่สิบเอ็ด มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราไม่มั่นใจ เอาไม้บรรทัด อืม ไม้บรรทัดทาบ ทาบยังไงก็พาบมาที่จุดศูนย์กลางนี้ ร้อยยี่สิบเอ็ด มันจะอยู่ประมาณไหน อ่ะ ครูเอาแบบใกล้เคียงนะ เพราะว่าของครูจะค่อนข้างยากนิดนึง เมื่อทาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ขีดเส้นตืดอ่ะ อันนี้คือ ร้อยยี่สิบเอ็ด หนูเก็บไม้บรรทัดไป เก็บไม้ครึ่งวงกลมไป ทีนี้ตรงนี้ก็จะเขียนว่า มันคืออะไรนะ ศิลปะ กี่เปอร์เซ็นต์ ศิลปะ สามสิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไปต่อ อันนี้สอง แปดสิบสี่ ใช่ไหม แปดสิบสี่ ก็ทำเหมือนเดิม คราวนี้กลับมาอยู่อีกเส้นหนึ่งอ่ะ ดูซิแปดสิบสี่อยู่ตรงไหน ครูขอไม่ใช้ไม้บรรทัดวาดนะหนู แต่ว่าเพิ่มไม้บรรทัดดีฝ่า แปดสิบสี่ สเกลครูอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากโอ้ใกล้ได้แล้วแปดสิบ แปดสิบสี่ประมาณนี้เราก็ลากมา อืม นี่คืออะไร อนุรักษ์ธรรมชาติ อาจจะแบบ จุดต่อไปวิทยาศาสตร์ สี่สิบจุดสามเจ็ด ครูไล่จากฝั่งนี้มา สี่สิบจุดสามเจ็ด นี่ แล้วก็วาด เปิด มันอาจจะไม่ค่อยตรง นี่ของอันนี้ สี่สิบจุดสามเจ็ดนี่อะไร วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยี่สิบสามจุดสามหก แล้วก็อันนี้ก็คือเท่าไหร่ กีฬา สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นี่ก็คือที่เราได้ สามารถไปลองเล่นได้หรือว่าจะใช้วงเวียนวาดจริงๆก็ได้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีแค่เท่านี้ ขอบคุณค่ะ อันไหนไม่เข้าใจสามารถถามเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็พบกันใหม่ในสำหรับบทเรียนต่อไปจ้า